สวัสดีครับครับสวัสดีครับบ่าวภูไทพลัดถิ่นครับอยู่ที่อำเภอ เขมราฐกันอยู่ที่บ้านสวนพันไม้นะครับ อ่า ก็คือว่า อ่า คือว่าบ่าวภูไทได้ขี้ไก่แกบมาเราได้ไปสั่งขี้ไก่แกบมาได้ร้อยกระสอบนะนะครับ อ่าในบางกระสอบก็คือขี้ไก่แกบก็คือ แกบนะมันมันยังเป็นแกบยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นแกบดิบอยู่นะครับ แต่การที่เราจะเอาไปใส่ต้นไม้เลยนี่ มันจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเหลืองครับ เพราะว่า อ่าแก้พวกแก้พวกนี้มันจะดึงในไนโตรเจนมานะครับ ดึงไนโตรเจนจากพวกต้นไม้พวกอะไรมา มันจะทำให้ต้นไม้เราเหลืองนะครับ แล้วก็ตอนที่มันดึงมา มันจะมันมันจะฮ้อน ทำให้ต้นไม้เหลือง อ่า บางคนก็ว่าเฮ็ดเอ่อต้นไม้เหลืองเอ็ดดินเข้มดินอะไรประมาณนี้ครับครับ บ่าวไทยก็เลยมี ต้องมีวิธีการก็คือทำให้ขี้ไก่แกบเนี่ยมันมัน มันเป็นปุ๋ย มันเป็นฝุ่นพร้อมที่เราเข้าจะเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลย การแก้ไขของผมคือ ผมจะเอาต้นไม้ไอ้ไอ้ไอ้ขี้ไก่แกบตัวนั้นนะไปหมักซะก่อนนะครับ หมัก หมักประมาณสักเดือนจักเดือนหนึ่ง ให้มันเป็นขี้ไก่แกบพร้อมแกบตัวนั้นอ่ะพร้อมที่เป็นปุ๋ยซะก่อน เดี๋ยวเฮาค่อยเอาไปใส่ นะครับ ในการหมักของผมคือผมจะเอาไอ้ อ่าปุ๋ยยูเรียที่ตัวหน้าสูงๆนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ มาผสมน้ำแล้วก็ ราด ไก่แกบตัวนั้นนะครับ อ่า แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสัก อ่า ยูเรียตัวนี้หมักทิ้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งมันก็ เอเธอเอ่อ ความร้อนของอ่าขี้ไก่แกบตัวนั้นน่ะ หนึ่งมันก็เย็นลงตรงตัวลงสองก็คือ มันเป็นปุ๋ยพร้อมที่เราจะเอาไปใส่ต้นไม้ได้แล้วครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตากันครับผมว่าขี้ไก่แกบของเราที่เราซื้อมาจะเป็นลักษณะไหนไปกันเลยครับ นี่ครับขี้ไก่แกบที่เราซื้อมาก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ฮะ ครับผมไก่แกบเราจะ เราก็วางใส่กระบะประมาณนั้นครับ กระบะทีนี้เราก็ เอายูเรียผสมน้ำแล้วก็ราดราดแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ เราจะทำเป็นสองกระบะนะครับเราคลุกเคล้าเท่ากันแล้วเราทีนี้ก็เอาผ้ามาปิดไว้ ทุกวันประมาณทุกยามแมลงเขาก็มาคอย อ่าคลุกเคล้าอีกทีเพื่อเพราะว่าข้างล่างมันจะร้อนครับที่ใกล้แก้บข้างล่างมันจะมันจะร้อนอ่ากระบวนการของเขาจะ มันจะทำให้ร้อนแล้วเราก็ค่อยมาคลุกเคล้าคลุกเคล้าเข้ากันตัวเช็คอยู่เรื่อยๆนะครับถ้ามันแห้งเราก็รดน้ำพรมน้ำให้นั่นคือกันครับผมนี่ ผมก็สั่งมาสร้างมาร้อยร้อยกระสอบร้อยถุงนี่ครับ แล้วก็สอบร้อยถุงนะครับ อ่าที่ผมสั่งมาเนี่ย ผมสั่งมาอยู่ที่ร้อย ร้อยถุงตัวนี้นี่ สอบละยี่สิบสามบาทครับเนี่ยยี่สิบสามบาทก็คือจะเอามาใส่พวกต้นไม้พวกนี้แหละครับพวกต้นกล้วยต้นเผือลักษณะนี้แต่ว่าผมต้องหมักก่อนนะครับอ่านี่ครับหลักการก็คือ หลักการหลักๆก็คือหนึ่ง อ่าเอายูเรีย มาดูยูเรียกัน นี่ครับ ยูเรียที่ก็เตรียมมาแล้วนะครับ ยูเรียแล้วก็ ครับ ยูเรียสี่สิบหกต้นศูนย์ผมซื้อมาแล้ว ยูเรียสี่สิบหกต้นศูนย์นี่ครับ ผสมน้ำ แล้วก็คลุกเคล้าละผสมน้ำแล้วก็คลุกเคล้ากับขี้ไก่แกบนี้แหละครับ แล้วก็หาผ้ามาคลุมไว้ตอน พรุ่งนี้เราก็มาเช็คอยู่เช็คดูแล้วก็ก็คลุกเคล้าอีกนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วเราค่อยเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยครับคือมันจะเป็นพร้อมที่จะใส่ต้นไม้ได้แล้วครับ อันนี้คือหลักการของว่าผู้ไทยพลัดถิ่นเองนะครับเด้อไม่ได้อ้างอิงจากทางอื่นนะครับเด้อตอนรับวันนี้ก็เอามาฝากมาตอนทำนี้แหละครับเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตดู เรื่อยๆครับว่าที่สูตรขี้ไก่แกบของเราจะเป็นลักษณะไหนจะดีขึ้นบ่ วันนี้หมักขี้ไก่แกบของเราสำหรับวันนี้ก็เอาซ้ำนี้มาปะมาตอนนี้ก่อนเอาพี่ด้วยเอาถืออยู่ <laughs> เปล่าเอ็ดเวครับผมเดี๋ยวซ้ำนี้ก็นอครับนอสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ